สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IT For You Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเช็คแรมบน Windows สิบ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันนะครับ ที่ผมรู้ มาเริ่มกันเลยนะครับที่วิธีแรก กด Ctrl Shift E S C ครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Performance สำหรับคนไม่รู้ก็กด Ctrl Alternate Delete ก็ได้ครับ ไปที่ Task Manager หลังจากนั้นแล้วไปที่แท็บ Performance แล้วก็มาที่ Memory ตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งที ดูตรงนี้ครับจะมี In Use เอออย่าเพิ่งมาดูตรงนี้ก่อน <coughs> มีทั้งหมด สิบหก กิกะไบต์ ใช้ไปแล้ว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มี In Use ก็คือใช้เวลา ห้า จี อ่าเฮ้ย ไปเปิดดับเบิลคลิก ขึ้นก่อนดับเบิลคลิกขึ้นก่อน แล้วก็ available ตอนนี้ครับ เหลือเท่าไหร่ เหลือ สิบจุดแปด กิกะไบต์ ก็คือใช้ไป หกจุดหนึ่ง จาก ยี่สิบเก้า กิกะไบต์ คืออะไรวะนี่ ไม่รู้วันนี้ผมไม่รู้ครับ <laughs> แล้วก็ cache กับ cache ก็คือหน่วยความจำที่มันสำรองเอาไว้ครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะสอนวิธีล้างการสอนวิธีการล้าง cache ครับ ลิ้นพันกันดึกละโอ้ยสอนวิธีการล้าง cache นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Speed Speed คืออะไร คือ bus bus เนี่ย สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ slot use สอง of สี่ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่สองช่องก็ได้ครับ อีกสองช่องเนี่ย มันอาจจะ on board ก็ได้ แต่ทางที่ดีก็คือให้แกะบอร์ดออกมาดูดีกว่าครับ ชัวร์กว่าเยอะ แล้วก็ form factor SODIMM SODIMM ก็คือแรม SODIMM แรมไม่ใช่ครับ คือแรมโน้ตบุ๊ก มันจะเป็น SODIMM ครับ แล้วก็หน่วยความจำที่มันจองเอาไว้บนฮาร์ดแวร์อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมกะไบต์ อ่า มาดูวิธีที่สองครับ วิธีที่สองกด Windows R พิมพ์ CMD ไป แล้วก็ Enter ครับ หลังจากนั้นแล้วพิมพ์ S Y S T M Info System Info แล้วก็ Enter ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ไปหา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 แรมอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ หาก่อน แรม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 ช่วยผมหาที่เยอะเหลือเกินหน้านี้ แรมแรมตึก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 อ่ะเจอแล้วครับ Total Physical Memory นะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าบรรทัดครับตัวนี้ ก็คือแรมอ่ะมันมี สิบหก กิกะไบต์นะ ว่าง สิบเอ็ด กิกะไบต์ แล้วก็มีแบบ Virtual Memory อืม จำลองอ่ะ จำลอง Max Size สูงสุดอ่ะ ยี่สิบแปด จี อ่า ดูไปประมาณนี้ครับ ว่างเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ มาวิธีสาม วิธีที่สามก็ต่อเลยดีกว่า ปิดไป วิธีสามก็เหมือนเดิมครับ Windows R พิมพ์คำว่า เอ้ย พิมพ์คำว่า Power Shell Power Shell นะครับ แล้วก็อันนี้มันต้อง copy ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวางโค้ดเอาไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ copy ตรงนี้นะ get อะไรเนี่ย key W M I object อะไรเนี่ย copy นะครับ มาวางในนี้เลย enter อ่า อันนี้มันดีตรงไหนดีก็คือว่าเนี่ย มันบอกยี่ห้อเราด้วย อันนี้เป็นแรมยี่ห้อไฮนี่ครับ มีอยู่สองตัวนั่นเอง แค่นี้ก็รู้แล้วมีสองตัว นี่ครับ แปด จี กับ แปด จี เป็น สิบหก จี ครับ โหนี้ดีมากเลยคำสั่งนี้ Power Shell นะครับ เหมาะกับสาย ไอ ที ที่ต้องการแบบว่าอ่า Advanced หน่อยครับ Advanced ดูยี่ห้อ อันนี้ดูรู้เลยครับว่ามีสองสล็อตปิดป้าย ผ่านไปกี่ละสามแล้วใช่ไหมครับ มาดูคำสั่งที่สี่กัน กด Windows I แล้วครับ ใช้กันรัวๆเนี่ยว่าแล้วก็พิมพ์ เอ็ม เอส info สามสิบสอง หลังจากนั้นเราก็ไปหาเหมือนเดิมครับ install physical memory ขยายออกมาหน่อย สิบหก จิกะไบต์ นี่ครับ สิบหก จิว่างอะไร คำสั่งมันคล้ายๆเมื่อกี้แล้วครับ อ่า มีผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ วิธี ใครชอบวิธีไหนก็ใช้ต่อไปครับ ต่อไปวิธีที่ ห้า อันนี้ต้องใช้โปรแกรมครับ CPUZ โปรแกรมชื่อว่า CPUZ อ่า เข้า Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ CPUZ ติดกันเลย แล้วก็โหลดเลยครับอันแรก เลื่อนมานิดนึง ฮะ ดาวน์โหลดอยู่ไหนวะ ดาวน์โหลด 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 นี่ครับ อันนี้เลยแล้วกันอันแรก Setup Setup แล้วก็ดาวน์โหลดหน้าไปเลย ซึ่งเซฟไว้ที่หน้าจอแล้วกันครับ Desktop หน้าจอ เซฟครับ อ่า นี่เซฟ เซฟ อ่ะ เสร็จแล้วครับ done แล้วครับ กากบาทเลย แล้วก็มาดับเบิลคลิก Accept next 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 ไปเรื่อยๆ finish ครับ อ่ะ ไหนอ่ะ โปรแกรมอยู่ไหน โปรแกรมอยู่ไหน ทำไมไม่เปิดออกมา อ้อ อยู่ข้างบนครับตัวนี้ อ่า ดับเบิลคลิก ไอคอนอยู่ข้างบนนี้นะ ดับเบิลคลิกสองที โปรแกรมจะโหลดขึ้นมาครับ อันนี้เราสอนเรื่องแรมอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะดูแรมครับ อย่างอื่นเรายังไม่พูดถึง อ่า มาดู Memory ครับ แรม เป็นแรมชนิดไหน ชนิด ดี ดี อาร์ สี่ ความจุ สิบหก จิกะไบต์ Dual Dual ก็คือ สอง Channel ถ้า หนึ่ง Channel ก็จะเป็น Single ครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ดี แรม ความถี่ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ครับ นี่ครับ พวกนี้แต่หลักๆ เราไม่ได้ดูตรงนี้ เราจะดูแค่ตรงนี้ครับ Type Size Channel ครับ อืม ประมาณนี้ครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ